ATOMY Derma Real Cica เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายค่ะ เรามาดูที่ชื่อก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า Derma Derma ตัวนี้นะคะ ก็คือมาจากคำว่าเวชสำอาง ก็คือเป็น เครื่องสำอางที่มีความสามารถในการรักษา ผิวที่ผิดปกติ แต่ไม่ใช่ยานะคะ แต่ว่าเป็นเวชสำอาง ก็คือคล้ายกับยา ใช้กับผิวที่แพ้ง่าย ผิวที่มีปัญหาเช่นสิว ผดผื่นแห้งคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวมแดง เขาก็ต้องเป็นเวชสำอางใช่ไหมคะ เหมือนตอนที่เราไปหาหมอสิว เพราะฉะนั้นเซตนี้นะคะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิว ในเซตนี้นะคะ สามารถปลอบประโลมผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ ด้วยสารสกัดจากใบบัวบกนั่นเองนะคะ ในเซตนี้นะ ถ้าพูดถึง ATOMY Derma Real Cica นะคะ บีบอกเลยว่ามี4ขวดนี้ แต่ตอนขายนะคะ จะขายแยกอย่างนี้นะคะ ก็คือเจล cleanser ขายแยก1ขวดนะคะ ส่วน3ขวดนี้ก็คือโทนเนอร์ แอมพูนะคะ แล้วก็ครีม จะขายเป็นเซตนะในกล่อง ซึ่งกล่องนี้เราจะเรียกว่า ATOMY Derma Real Cica ค่ะ เรามาดูกันมีความพิเศษอะไรนะของเซตนี้ นั่นก็คือ ส่วนประกอบจากใบบัวบกนั่นเองนะคะ 2 ก็คือกลิ่นของมันเนี่ย จะเป็นกลิ่นแบบ หญ้าๆแบบธรรมชาติแบบ สมุนไพร หญ้าๆเพราะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างก็คือพวกใบบัวบกโรมันคาโมไมล์แมชเมลโล่ลาเวนเดอร์พลูคาวอย่างเงี้ยค่ะนะคะโรสแมรี่พวกนี้ก็คือเป็นสมุนไพรนานาชนิด 8 ชนิดบวกกับใบบัวบกเป็น 9 ชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นในเซตนี้ประกอบไปด้วยสมุนไพร 9 ชนิดนะคะ นอกจากนี้เซตนี้ยังได้รับการรับรองนะคะและการทดสอบทางผิวหนังของประเทศเยอรมัน ซึ่งเดี๋ยวจะพูดอย่างละเอียดนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าเซต ATOMY Derma Real Cica นะคะ เป็น สารออกฤทธิ์นานาชนิดจากใบบัวบก และไม่ใช่ใบบัวบกทั่วไปมันเป็น DNA ของใบบัวบกนะคะ นอกจากนี้ยังมีเพปไทด์ของใบบัวบก คำว่า Centella นี่ก็คือใบบัวบกนะคะ นอกจากนี้ยังมี ceramide ถ้าเราเห็นคำว่า ceramide เนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นกำแพงผิวนะ ซึ่งจะอยู่ในครีมนะของ Atomy คือเราทาทุกอย่างแล้ว แล้วก็ค่อยทาครีมเป็นหลอดสุดท้าย ก็จะมีตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น ceramide เป็นกำแพงป้องกันนะคะ นอกจากนี้ยังมี Madecassoside นะคะของใบบัวบกนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะจะซึมซาบลงสู่ผิวนั่นเองนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวแพ้ง่ายค่ะ เรามาดูที่มาของส่วนประกอบนะคะ ใบบัวบกนี้นะคะ เป็น DNA ของใบบัวบก ซึ่งสกัดจากอะไรนะ ไม่ได้สกัดจากแบบ สารอันตรายหรือว่าสารตกค้างนะ แต่สกัดจาก Deep Salt ธรรมชาติก็คือเกลือนั่นเองนะคะ ส่วนมาดาคัสโซไซนะคะ เป็นส่วนประกอบหลักของใบบัวบก ซึ่งนำมาจากเกาะมาดากัสการ์เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ยังมีเปปไทด์และเซรามายนะคะ ซึ่งสกัดมาได้อย่างไร ก็คือสกัดมาด้วยวิธีที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติแบบ 100% เลยนะคะ อย่างที่บี้บอกไปว่าเซตนี้นะคะ ก็คือมี 4 ขวดด้วยกันนะ ตอนที่เราซื้อคือขายแยกนะคะ ใช้ยังไง อันดับแรกก็ต้องทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะ ด้วยเจล cleanser นะ ทางซ้ายมือ เจล cleanser นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าใช้ยังไงนะ แล้วก็ส่วนสกินแคร์ของเซตนี้คือมี 3 ขวดนี้ โดยใช้ตามลำดับนะคะ ขวดที่ 1 คือโทนเนอร์ ขวดที่ 2 คือแอมพูนะคะ และขวดที่ 3 ก็คือครีมนั่นเองนะคะ ต่อมา เรามาดูที่ชื่ออย่างที่บอกไว้ก็คือ Derma Cosmetic นะคะ Derma ก็คือมาจากคำว่า Dermatology บวกกับ Cosmetic นะคะ ก็คือเป็น Cosmetic ที่ใช้ในการ รักษา ความอักเสบ ความผิดปกติ สิว ผื่น หรือการอักเสบต่างๆ บนผิวหน้านั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า Cica เนี่ย ก็คือย่อมาจาก Centella Asiatica Centella คำนี้ก็คือใบบัวบกนะคะ ซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของสารสกัดจากใบบัวบกนั่นเอง ซึ่งมันมีข้อพิเศษก็คือ คนที่แพ้ง่ายนะคะ ต้องรักษาผิวก่อน ก็คือมีค่าความเป็นกรดนะคะ อยู่ที่ pH 5.5 ถึง 6.5 นั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ที่ 6 ทำให้ผิวมันไม่แพ้ง่าย นอกจากนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่ควรใช้ Derma Real Cica นั่นก็คือเมื่อต้องการลดอาการระคายเคืองของผิวอย่างเร่งด่วนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการลดอาการระคายเคืองของผิวอย่างเร่งด่วน ให้ใช้เซตนี้เลย เพราะว่าตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเราก็จะรู้สึกได้เลยนะว่าอาการแพ้เนี่ยมันทุเลาลงอย่างชัดเจนนะคะ 2 เมื่อผิวแพ้ง่ายไวต่อการระคายเคืองใช้เลยค่ะ เมื่อเกิดปัญหาผิวอย่างต่อเนื่องในบริเวณเดิมใช้เลยนะคะ เมื่อต้องการฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงนะคะ ใช้เลย และเมื่อต้องการบำรุงผิวในช่วงมีประจำเดือน หรือว่าบำรุงล้ำลึกในช่วงค่ำคืนใช้ได้เลยนะคะ มาดูขวดแรกนั่นก็คือโทนเนอร์ค่ะ โทนเนอร์ช่วยเติมความชุ่มชื้นนะคะจำไว้เลยว่าพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บภายในสัก 3 นาที 3 วินาทีหรือเร็วที่สุดอะให้รีบบำรุงผิวเลยนะคะ เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งจริงๆแล้วเจล cleanser ของเซตนี้นะมันเป็นเจล cleanser เหมือนมอยเจอไรเซอร์อยู่แล้ว คือมันจะไม่ทำให้ผิวแห้ง อยู่แล้ว แต่เราก็ยังต้องเติมโทนเนอร์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และปลอบประโลมผิวนะคะทำให้ผิวไม่แห้งตึง เพราะว่าถ้าเกิดผิวแห้งนะ เราจะรู้สึกคันหน้า แล้วก็เป็นขุยนะคะ ก็คือผิวไม่แข็งแรงแล้วไม่ชุ่มชื้นนะฉะนั้นเราจะต้องทำการใส่โทนเนอร์เข้าไปนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ Centella ก็คือใบบัวบกนะ มีส่วนผสมของ DNA ใบบัวบกนะ เห็นสัญลักษณ์ DNA เนาะ นอกจากนี้ไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ เพราะว่าได้รับสัญลักษณ์ Dermatest นะคะของเยอรมันว่าอยู่ในระดับ Excellent นะคะ Excellent ก็คือคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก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 ของมากที่สุดนะ ก็ยังสามารถช่วยได้นะคะ มันจะไม่ค่อยแพ้นะ นอกจากนี้นะคะ ก็ดูเลยนะ เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะ ไม่ต้องกลัวว่าทำลายสิ่งแวดล้อม และยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรเข้มข้น ซึ่งแตกต่างจากโทนเนอร์แบบน้ำทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นโทนเนอร์นี้จะเป็นสีเหมือนน้ำนมนะ คือโทนเนอร์เข้มข้นมาก ไม่ใช่แค่น้ำใสๆนะ แต่ว่ามันมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้นะคะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย ต่อมานะคะ เราจะเห็นว่าตัวโทนเนอร์ตัวนี้นะ เป็นสารสกัดจากใบบัวบก หรือที่เราเรียกว่า Tiger Grass หรือว่าหญ้าเสือนั่นเอง ซึ่งหญ้าเสือมีสรรพคุณนะคะ ช่วยในการฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลาย แล้วก็กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยกระตุ้นแล้วก็เพิ่มนะคะ สารประกอบของคอลลาเจนนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นสารเชิงซ้อนนะคะ ที่ผ่านการรับรองด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติ 9 ชนิดค่ะ ซึ่งตัวนี้จดสิทธิบัตรแล้วนะคะ จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของอะโทมี่นั่นเองนะคะ และยังมีใบบัวบก ซึ่งสกัดจาก Deep Salt ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นนะคะ ใบบัวบกที่แบบสกัดแบบเป็น DNA ใบบัวบกนะ แต่ว่าเป็น Deep สกัดจาก Deep Salt คือทุกอย่างเป็นแบบสารสกัดจากธรรมชาติเป็น Biotechnology นะคะ ต่อมาเรามาดูกันค่ะ เรามาดูเคล็ดลับการใช้ Derma Real Cica Toner กันนะคะ การใช้ Derma Real Cica Toner นี้นะคะ สามารถหยดใส่มือแล้วทาได้เลย หรือเราจะหยดใส่โทนเนอร์นะคะ หยดโทนเนอร์ลงไปในแผ่นสำลีนะคะ ก็ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะนำมาทานะคะ เอามาเช็ดที่ผิวเรา หรือว่าจะแปะไว้ที่หน้าเราเลย พร้อมกับสำลีก็ได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะช่วยทำความสะอาดสิ่งตกค้างที่ไม่สามารถขจัดออกได้ในระหว่างการล้างหน้า สมมติเราล้างหน้าไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเราใช้โทนเนอร์นะคะ อาจจะสำลีแล้วก็แปะเอาสำลีทั้งอันแปะไว้ที่หน้าพร้อมกับโทนเนอร์เลย คือ ตัว Derma Real Cica ตัวนี้มีส่วนประกอบของพลูคาว ซึ่งพลูคาวเนี่ยเขาที่ญี่ปุ่นเขาค้นพบว่ามันสามารถดูดสารกัมมันตภาพรังสีได้ เพราะว่าตอนที่มีการระเบิดของปรมาณูเนี่ย เพราะว่าต้นพลูคาวเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ แสดงว่ามันไม่ได้ถูกผลกระทบอะไรของสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ ฉะนั้นมันถึงเอามาเป็นส่วนผสมนะคะ มันสามารถล้างพิษได้นั่นเอง จึงนำมา ใช้ในส่วนประกอบนะคะของ Derma Real Cica นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราไม่ควรที่จะเช็ดก็คือแบบใส่สำลีเสร็จแล้วก็เช็ดแรงๆ มันไม่ดีนะ มันทำลายผิวนะคะ เราต้องเช็ดเบาๆ ถ้าเราจะเช็ดด้วยสำลีนะคะ หรือไม่ก็คือแปะลงไปเลยนะคะ คือโทนเนอร์เนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้สำลีก็ได้ ทาลงบนผิว หรือจะใช้หยดลงบนสำลีเยอะๆนะ แล้วก็แปะที่ผิว มันก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณนั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ Derma Real Cica Toner ตัวนี้ยังสามารถใช้เป็นมาสก์หน้าเพื่อเติมความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วนได้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือเทโทนเนอร์ในปริมาณที่พอเหมาะชุ่มๆเลยนะ แล้วก็โปะไปลงส่วนที่เราต้องการบำรุง จะโปะทั้งหน้าก็ได้นะ หรือว่าจะแบบแค่บางส่วนก็ได้ที่แบบส่วนที่หน้าเราแห้งเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะมันเป็น Cica โทนเนอร์ซึ่งมีความแตกต่างจากโทนเนอร์ทั่วไปนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยคุณค่าจากสารบำรุงที่ช่วยมอบความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวแบบทันทีนะคะ แล้วก็ช่วยที่สำคัญช่วยลดอุณหภูมิผิว เพราะว่าใบบัวบกอย่างที่เรารู้ว่าเขามีฤทธิ์เย็นนะคะทำให้ผิวรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เย็นนะคะ มันก็เลยทำให้อาการแพ้เนี่ยลดลง อย่างเช่นสมมติตอนที่เราโดนยุงกัดหรือแพ้เรามักจะใช้น้ำใช่ไหมพอชโลมชโลมหน่อย เราก็จะรู้สึกว่าความคันนั้นนะมันลดลงนั่นแหละหลักการเดียวกันนะคะ ต่อมาขวดที่2ของสกินแคร์นั่นก็คือแอมพูนั่นเอง แอมพูนะคะจะอุดมไปด้วยสารบำรุงนะช่วยปลอบประโลมผิว โทนเนอร์เมื่อกี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงขวดที่2จะต้องทาต่อจากโทนเนอร์นั่นก็คือแอมพูนั่นเองนะคะ แอมพูนี้นะคะก็มี DNA ของใบบัวบกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีเปปไทด์จากใบบัวบกนะคะ แล้วมีมาดาคัสโซไซด์มีไฟโต คอร์ซัม <laughs> ตัวนี้นะคะมีสารบำรุงสีเหลืองใสออกเขียวนิดๆประกายเขียวนิดๆนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวที่บอบบางแพ้ง่ายให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ถ้าเกิดว่าผิวเรานะถูกดูแลจนแข็งแรงแล้วทีหลังก็จะไม่ค่อยแพ้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าสารบำรุงในซิก้าแอมพูนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือเปปไทด์จากใบบัวบกนะคะ มาดาคัสโซไซด์ ไฟโตคอร์ซัมนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวนะคะ สมานแผลเป็นสิว หรือว่าคนที่ต้องโกนหนวดนะคะ ก็ใช้เลยนะ อันนี้นะสมมติว่าในยามฉุกเฉินอยู่ดีเกิดคันขึ้นมาหน้า หรือว่าเราแพ้เครื่องสำอาง แพ้น้ำยาดัดผม แพ้อะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้เราแพ้คันนะคะ เราก็รีบหยดแอมพูเลย 1-2 หยดทาเบาๆ เน้นนะคะ เบาๆให้ทั่วหน้า เพราะว่าเขาอักเสบอยู่แล้ว เราไม่ใช่ไปทาอะไรแรงๆหนักๆถูขยี้นะคะ กดไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องนวดด้วยนะคะ เพื่อกระตุ้น ไม่ต้องนวดเพื่อกระตุ้นให้ซึมสู่ผิวนะคะ แค่ทาเบาๆแล้วทิ้งไว้ เน้นอีกครั้งไม่ต้องนวดนะคะ ทาเบาๆแล้วทิ้งไว้ สารบำรุงเข้มข้นในซิก้า เน้นว่าเข้มข้นนะคะ ของแอมพูเนี่ยจะลงไปปลอบประโลมผิวทันที ทำไมถึงบอกไม่ให้นวด เพราะว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายแพ้อยู่แล้วนะ เราต้องอย่าไปจับมันเยอะ อย่าไปถู อย่างคนเป็นสิวอย่าไปกด ถ้ากดนะผิวตรงนั้นนะมันจะอักเสบ แล้วก็จะทิ้งรอยแผลเป็น แล้วก็เป็นหลุมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปปล่อยมันเป็นหนองแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือใช้ของพวกนี้แหละ ให้มันลดการอักเสบแบบธรรมชาติ แล้วพอสิวมันหายไปอ่ะ มันจะไม่ค่อยเหลือริ้วรอยที่แบบคาหน้าเราเนาะ นอกจากนี้แอมพูตัวนี้นะคะ ทาซ้ำได้ 2-3 รอบ คือรอบที่1ให้ทาทั่วหน้า รอบที่2และรอบที่3ทาตรงจุดที่มันเป็นปัญหาเยอะๆนะคะ ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวอย่างเร่งด่วน แต่ถ้าเป็นทั้งหน้าเลยก็ทาทั้งหน้าเลยนะคะ หรือเมื่อเรารู้สึกว่าผิวแห้งผิวหยาบ ต้องการสารบำรุงเข้มข้น นึกถึงแอมพูเลย จำไว้ว่าแอมพูก็คือเป็นตัวที่แบบเป็นสารบำรุงเข้มข้นที่แบบมันอนูเล็กมากนะ ก็สามารถทาได้หลายชั้นหลายๆรอบนะคะ ไม่ใช่แค่รอบเดียว นอกจากนี้นะคะ เรามาดูหลอดที่3 พอทาแอมพูแล้ว เราก็ต้องทำการ ปิดด้วยกำแพงผิวก็คือครีมนั่นเอง ครีมมันจะทาเป็นหลอดสุดท้ายนะคะ ซึ่งครีมตัวนี้นะคะ ก็มีใบบัวบกเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อครีมแบบบางเบา บางเบาจริงๆนะ คือทาแล้วรู้สึกเลยว่ามันบางเบา แล้วก็ช่วยปกป้อง ผิวได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทาได้หลายรอบเช่นกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องทารอบเดียว และสามารถเติมได้ระหว่างวัน คือมันไม่เหนอะด้วยความที่ว่ามันเป็นบางเบาอะ เราสามารถทา เพราะว่าคนที่แพ้บางทีแพ้ฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะ แพ้ฝุ่นแล้วก็ทาไปแล้วรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่า อยากทาเพิ่มก็ทาได้ตลอดนะคะ ต่อมาเราก็มาดูกันนะคะ ตัวครีมตัวนี้นะ ก็มีใบบัวบก 100% แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเซรามายทั่วไปนะคะ สามารถ เป็นเกราะป้องกันผิวเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรเทาผิวที่แบบระคายเคืองจากปัจจัยภายนอกได้ดีมากๆเลยนะ หยุดทุกปัญหาผิวได้เลยอย่างนั้นเลยนะคะ ต่อมาเราจะเห็นว่าตัวครีมตัวนี้สามารถใช้เป็น sleeping mask ได้ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ใช้ยังไงตัวครีมหลอดที่3นี้คือเราทามา3ขวดละนะ ไม่รวมตัวที่เป็นเจล cleanser ล้างหน้าขวดแรกนะ ถ้ารวมก็นะตัวที่4นี้นะคะ ก็คือเราสามารถทาซิก้าครีมนะในปริมาณที่พอเหมาะเป็นชั้น ทาทั่วหน้าทาแล้วทาอีกทาหลายๆชั้น ทาซ้ำๆหลายๆครั้ง จนเรารู้สึกเหมือนมีแผ่นมาร์กอยู่บนหน้า เพราะว่าเซรามายจากครีมเนี่ยมันจะเป็นเหมือน กำแพงผิวใช่ไหมเราทาแล้วชั้นหนึ่งรอแป๊บหนึ่งทาอีกชั้นหนึ่งนะหลายๆชั้นได้เลย มันก็จะกลายเป็นมาสก์ธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบของ Madecassoside ceramide จากใบบัวบก ซึ่งจะช่วยเคลือบผิวหนังชั้นนอกตอนคืนนะทาเลยหลายๆชั้นนะคะ ตัวนี้แหละจะช่วยป้องกันให้ผิวของเรานะคะ ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ทั้งคืนนะ เน้นทาเสร็จแล้วทิ้งทั้งคืน ไม่ต้องรีบล้างออกนะคะ ทาไปเลยทิ้งทั้งคืนนอนไปเลยค่ะ แล้วดูว่าเช้าวันถัดมาผิวเราจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ท้าพิสูจน์ challenge กันเลยนะคะ นอกจากนี้นะ ตอนเช้า เราตื่นขึ้นมาแล้วล้างหน้าอะไรแล้วใช่ไหม เราสามารถที่จะทา cica cream ตัวนี้นะคะ ลองทาดูเราจะเห็นว่าหน้าเราอะฉ่ำวาวอย่างเป็นธรรมชาติ ให้ทาผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เล็กน้อยนะคะ ก่อนแต่งหน้า แล้วผิวมันจะดูเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ลองดูค่ะ และอย่าลืมมารีวิวด้วยนะคะ กลับมาที่ตัวที่ใช้ทำความสะอาดนะคะ นั่นก็คือเจล cleanser เจล cleanser ตัวนี้นะไว้ทำความสะอาดหน้าก่อนที่เราจะทาโทนเนอร์ แอมพู แล้วก็ครีมนะคะ ซึ่ง เจล cleanser ตัวนี้มีความอ่อนโยน มีความเป็นกรดอ่อนๆ ตามธรรมชาติอย่างสมดุลนะคะ และแน่นอนก็มี DNA ของใบบัวบกนั่นเอง แล้วก็ผ่านการ test นะคะ ตรงนี้อยากให้ดูนิดนึงก็คือผ่านการ test Dermatest จากเยอรมันนะคะ ในระดับ excellent นะคะ ไม่ใช่ medium นะ หรือว่า good แต่เป็น excellent นอกจากนี้ไม่ระคายเคืองต่อดวงตา เป็นมิตรต่อธรรมชาตินะคะ เนื้อเจลจะเป็นแบบเนื้อเจลใสๆ วิธีการใช้นะคะ ก็คือตอนที่เราใช้หน้าไม่ต้องเปียก ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ บีบเจลออกมาเสร็จนะ เอาเจลเนี้ยโปะที่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ถูให้ทั่วหน้านะคะ ถูให้ทั่วหน้านะคะ เหมือนนวดเบาๆที่หน้า เน้นว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายห้ามนวดแรง พยายามอย่าไปยุ่งเขา คือทาเสร็จนะ บนหน้าที่แห้งๆนี่แหละ แล้วก็เราก็ทาไปสักพักหนึ่งนะ แล้วค่อยเอาน้ำเนี่ยผสมบนหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็ถูจนมันเกิดฟองที่หน้านะคะ เด็กใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ เพราะว่าก็ให้ลูกใช้เหมือนกันนะคะ ให้ลูกชายใช้เหมือนกัน ลูกชาย10ขวบค่ะ ลูกชาย10ขวบก็ให้ใช้ของอะโทมี่นะ อย่างบางทีเขาไปตากแดดไม่ยอมใช้ครีมกันแดดเงี้ย โอ้โห ผิวกลับมานี่แบบอย่างเยินเลยค่ะ เราก็ใช้ให้เขา เขาก็ไม่แพ้นะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันอ่อนโยนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นธรรมชาติก็เลยกล้าใช้ กล้าให้ลูกใช้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัว เจล cleanser ของใบบัวบกตัวนี้นะคะ สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนโยน โดยไม่ทำให้ผิวของเราเสียความสมดุลของค่า pH นะคะ และยังช่วยกำจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าออกได้หมดจด คือมันจะมีแบบ foam cleanser อันนี้เป็นเจล cleanser นะคะ มี deep cleanser มีแบบ Mild Cleanser เป็น Water Cleanser ก็แล้วแต่เราชอบตัวไหนสำหรับบีมีทุกตัวเลย แล้วก็ใช้ตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ ตามเวลาหรือว่าตาม ความเหมาะสมณตอนนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดนานก็สามารถนำสิ่งสกปรกออกจากหน้าได้อย่างหมดจดนะคะ วิธีการใช้อย่างที่บอกก็คือ นวดเจลเบาๆเบาๆนะคะ เน้นเพื่อล้างเครื่องสำอางครีมกันแดดสิ่งสกปรกออกได้นะคะ โดยไม่ต้องใช้น้ำนึกออกไหม ไม่ต้องใช้น้ำเน้นว่าไม่ต้องใช้น้ำใช้เจลเนี้ยค่ะ บีบแล้วก็ใช้นวดที่หน้าเบาๆโดยยังไม่ต้องใช้น้ำนะคะ เพื่อเอาเครื่องสำอางออกครีมกันแดดออก หลังจากนั้นเจลจะเปลี่ยนเป็นฟองเมื่อถูกผสมกับน้ำพอเรานวดไปสักพักนึงเราเอาน้ำเนี่ยผสมที่หน้านี่แหละ แล้วมันก็จะกลายเป็นฟองเบาๆนะคะแล้วก็เราก็ล้างน้ำออก แต่น้ำเนี่ยบอกนิดนึงนะคะว่าควรจะเป็นน้ำปลอดคลอรีนนะควรจะกรองน้ำนิดนึงนะคะ ก็สามารถกรองน้ำได้อย่างบีก็จะใช้เป็นฝักบัวกรองน้ำนะคะ หรือว่าเป็นตัวกรองน้ำนะคะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็ปรึกษาได้ นอกจากนี้ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดยกเว้นเมคอัพแบบกันน้ำคือถ้าเกิดเป็นครีมกันแดดหรือเมคอัพแบบกันน้ำเนี่ย ใช้ตัวนี้ตัวเดียวมันอาจจะไม่ work เราจะใช้คู่กับ Mild Cleanser นะคะ ใช้ตัว Mild Cleanser เช็ดเครื่องสำอางก่อนก็ได้นะคะ แต่เน้นนะนิดนึงคนเป็นสิวกรุณาอย่ากดนวดเช็ดอะไรแรงๆนะคะ เพราะมันจะยิ่งอักเสบ ท้าพิสูจน์ 3 สัปดาห์ค่ะ จะช่วยบรรเทาอาการอักเสบของผิวนะ ลดอาการระคายเคืองจากสิ่งกระตุ้นพวกสารเคมี ฉะนั้นเราต้องลดพวกการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ลองใช้ตัวนี้ 3 สัปดาห์ ช่วยลดอาการสูญเสียน้ำผ่านเซลล์ผิวนะคะ ของผิวหนัง แล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวรู้สึกสบายนะคะ ลดอาการระคายเคืองจากรังสี UV อย่างที่บีบอกไปเมื่อก่อนบีไม่รู้นะว่า เอ๊ะทำไม เพราะว่าเมื่อก่อนอย่างไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ หน้าเราต้องตากแดด เพราะลูกจะเลิกประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามประมาณเนี้ย แดดมันแรงมากร้อนมาก เราก็จะแบบเป็นสิวผื่นคัน จนเราก็ศึกษาดู อ๋อ เข้าใจละ เราแพ้แดด ฉะนั้นต้องใช้ครีมกันแดด แต่ว่าครีมกันแดดทั่วไปทำให้เราเป็นสิวแพ้นะคะ ก็ต้องใช้ครีมกันแดดของอะโทมี่นี่แหละ ที่บีใช้แล้วรู้สึกว่าบีไม่แพ้ ไม่เป็นผื่นคันเหมือนเมื่อก่อน คือดีมากเลย นะคะ นี่นะคะท้าพิสูจน์เลย 3 สัปดาห์ค่ะ ก่อนใช้ผิวเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าส่องกับกล้องนะคะ หลังใช้จะเป็นอย่างนี้ไหม มันจะค่อยๆดีขึ้น ผิวจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลดอาการระคายเคืองของผิวนะคะ ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แชมพูเปลี่ยนให้หมดนะคะ แนะนำให้ใช้ของอะโทมี่ทั้งหมด ตอนสระเนี่ยก็คือแบบไม่ต้องให้มันโดนหน้านะ พวกแชมพู อะไรอย่างเงี้ย สบู่นะคะ น้ำต้องกรองคลอรีนนะคะ ทักมาค่ะ ถามได้นะ ถามได้ จะส่งลิงก์ให้เข้าไปสั่งซื้อนะคะ ต่อมานะคะ จะเห็นว่าจากการใช้ 3 สัปดาห์ ลดการสูญเสียน้ำผ่านชั้นผิว จากสิ่งกระตุ้นทางเคมีนะคะ แล้วก็ผิวรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะ จาก 22.59 เป็น 30.5 นะคะ จาก UV คือถ้าผิวเราแข็งแรงเราก็จะทนทานกับ UV ได้มากขึ้นนะคะ คือ แดดนี่ ก็คือต้องระวังนะคะ นอกจากนี้นะคะ จะเห็นว่า นี่คือเป็นผลการทดลองนะ ว่าสามารถช่วยลดการระคายเคืองจาก UV และสิ่งกระตุ้นที่เป็นสารเคมีนะ ได้ถึง 95% เยอะมากนะคะ เยอะมาก ที่สำคัญทำให้ผิวชุ่มชื้น คือถ้าผิวเราแห้งไม่ชุ่มชื้นนะ เราจะแก่ ผิวจะแห้ง คัน แดง บวม คือมันจะดูแก่ขึ้นมาเลยแหละ แต่ถ้าผิวเราชุ่มชื้นปุ๊บนะ เราจะดูแบบมีน้ำมีนวล ผิวมันจะดูแข็งแรง ฉ่ำวาวอะไรเงี้ย นอกจากนี้นะคะ จากการทดสอบ 3 สัปดาห์นะคะ ไม่พบอาการไม่พึงประสงค์ ไม่พบผื่นแพ้สัมผัสหรือผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสสารระคายเคือง ในกลุ่มผู้ทดสอบนะคะ ทางคลินิก ก็คือเป็น clinical test นั่นเองนะคะ ซึ่งสถาบันที่ทำการทดสอบนี้คือ Korea Institute of Dermatological Science นะคะ ซึ่งทดสอบในช่วงวันที่เท่าไหร่อ่ะดูเลยนะคะ ทดสอบผู้หญิงอายุ 20-60 ปีนะคะจำนวน 20 คน พบว่าเมื่อใช้แล้ว 3 สัปดาห์เกิดอาการบวมช้ำไหม ไม่ ผิวเป็นขุยไหม ไม่ อาการคัน รอยแดง อาการแสบผิว ผิวไหม้ ผิวแห้งตึง ผิวเป็นผด ไม่ โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ก็คือไม่มีอาการดังกล่าวเลยนะคะ ค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย ใช้ด่วนค่ะ คือไม่ต้องไปแบบใช้ยารักษาสิวหรือว่าอะไรที่มีสเตียรอยด์นะ ไม่ดีนะคะ ต่อตับเราแล้วก็ทำให้เราติดสเตียรอยด์ด้วย อย่าไปซื้อใช้อะไรมั่วๆนะ ที่เขาแบบโฆษณากัน อันนี้ไม่แนะนำนะ อย่างเราเห็นไหมคนเกาหลีเขาแบบผิวสวยนะคะ เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็ออร์แกนิก อันนี้บอกเลยว่าออร์แกนิก ออร์แกนิก ปลอดสาร สารกันบูดนะคะ แล้วก็นี่ได้รับการรับรองนะจ๊ะ ระดับ excellent ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ไม่ระคายเคืองดวงตานะคะ นี่ก็คือตัวโทนเนอร์นะคะ ถ้าเราจะดูอย่างละเอียดละเอียดนะ แอมพูนะคะ ก็สามารถมาดูได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นภาพผนวกนะคะ ที่ให้ดูว่า โอ้ มันดีจริง นี่คือมาจากงานวิจัยจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำจากสมุนไพรเหล่านี้นะคะ ซึ่งพี่จะทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหากนะคะ อะโทมี่